สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูวิธีการใส่ คอกเหล็กสำหรับรถกระบะนะครับ ก็ สำหรับใครที่ไม่อยากถอด ยกแม็กไลเนอร์ออกแล้วก็ใส่น็อตนะครับ ก็มีวิธีมาแนะนำก็คือใช้ลวด ก็ไม่รู้เบอร์เหมือนกันนะครับ ลวดตัวนี้มันจะมีเบอร์อยู่ ก็ขนาดใหญ่ประมาณนี้แล้วกันเอาเทียบกับอะไรดี ประมาณนี้แหละครับผมเนี่ย ก็มันจะแข็งพอสมควรแล้วก็ดัดได้ อันนี้อาจจะมีคนทำ เป็นปกติอยู่แล้วมาหลายปีแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ผมเพิ่งคิด ได้นะครับว่า ก็ทำ แล้วก็วัด จากตัวตัวรูน็อตอย่างนี้นะครับ ให้มาถึง รูที่ อ่า ที่จะเป็นที่ยึดของนะครับ ที่เป็นหูแบบนี้ ครับ ที่เป็นหูแบบนี้นะครับ เราก็ถอดตัวนี้ออกมาก่อนเนาะ ก็ใช้ประแจ เบอร์ L หกเหลี่ยมคันออกมานะครับ เราก็จะสอดเข้าไปอย่างนี้เนาะ ครับ ให้ได้มุมได้เหลี่ยม อย่างนี้ครับ ที่เรางองอตรงนี้ก็คือ เพื่อที่จะบิด เพื่อที่จะได้มีแรงบิดนะครับ ถ้าเกิดเอาตัวเหล็กลงมาตรงๆอ่ะมันจะบิดยากไม่ค่อยมีแรงครับ เราก็จะ บิดให้ตรงรูน็อตอะไรเงี้ยขยับมันจะมีแรงมากกว่านะครับ ก็วัดดูครับ วัดดูมาถึงนี่ให้ตรงแล้วก็งอ แล้วก็จะเอา เราจะร้อยน็อตตัวผู้ อ่าเรียกโบนหรือว่าเรียกน็อตตัวผู้ก็ได้เนาะ เอา มาใส่ เราจะทำแบบ ให้มันแน่นๆนะครับ อ่า นี่ครับเราก็จะสวมเข้าไปในนี้ เราจะทำให้มันแน่นๆครับ เราจะทำแบบ ไม่ให้มันสวมขึ้นมาได้ง่ายๆนะครับ เราจะทำแบบแน่นขนาดที่ว่าเราต้องขานโบนตัวนี้เข้ามาในรูลวดตัวนี้นะครับ ครับ อันนี้อาจจะไม่ได้ทำให้ดูเนาะ อัน มันลำบากครับถ่ายยาก แล้วก็ปรับความเรียกความโตตรงนี้ได้ ด้วยการใช้คีม บีบแล้วก็ ตัดแต่งเอานะครับ พอขันเข้ามาจนสุดตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ลอง อ่าโลลองจับโบนแล้วก็โยกโยกดูว่ามันหลวมหรือเปล่า แล้วก็จะ ลอง ลองด้วยแหวนนะครับ อันนี้พอสมมติใส่โบนขึ้นมาแล้วแล้วก็ลองแหวนเข้าไปนะครับ แล้วก็ สวมเข้าไปแล้วก็ อ่า ให้รูน็อตขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับ จากนั้นเราก็จะเอามีแหวนอีกตัวนึง สวมลงไปแล้วก็ตัวเมียขันล็อกอีกที อ่าดูตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้เพิ่งทำสำเร็จไปนะครับ อ่านี่ขึ้นมาได้แล้วผมร้อยไว้นิดนึงแล้วเดี๋ยวจะขันแน่นอีกทีนะครับ อ่า บางคนก็จะกลัวว่าเวลาขันตัวนี้แน่น ตัว โบนกลางจะหมุนตามหรือเปล่า ก็มันไม่หมุนตามนะครับ มันก็ยึดกับลวดนี่ก็แน่นพอสมควรอยู่ แล้วก็ถ้าเกิดมันหมุนตามก็ โยกตัวคอกนี่ให้มัน ฝืดๆก็ได้นะครับ มันพอที่จะบีบเข้ามาแน่นได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ พอได้อยู่ ส่วนอันนี้เพื่อนๆจะใช้คีมตัดทิ้งหรือจะ ปรับบิดลวดยัดลงไปในนี่เพื่อที่จะโอกาสหน้าจะได้ เวลาถอด แล้วอยากจะใส่ใหม่มันก็จะไม่ได้ทำลวดแบบนี้ใหม่ หรือจะตัดทิ้งหรือก็แล้วแต่นะครับ นี่ก็แล้วแต่ ความสะดวกนะครับ อันฝั่งนี้ผมทำเสร็จไปแล้วนะครับ ก็ทำเหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าจะได้ทุกรุ่นหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็น Toyota Vigo สี่ประตู บางที ตัวอย่างนี้มันอาจจะอยู่ ยึดอยู่เงี้ยครับ มันอาจจะหูไกลมาก มันต้องดัดลวดอะไรต่างๆขนาดนั้น ก็ลองพิจารณาความเหมาะสมว่ายกกระบะแม็กไลเนอร์ออกแล้วใส่น็อต มันจะง่ายกว่าไหมนะครับ ก็ลองดู บางทีมันน่าจะมีกาวเนาะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ใส่แม็กไลเนอร์มันน่าจะมีกาวแหละ ไม่อยากจะทากาวใหม่อะไรเงี้ยครับ มัน ก็ลอง เอาไปชั่งน้ำหนักดูนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ อ่า อันนี้ผมสวมๆไว้ เฉยๆนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับผม ก็เสริมตรงนี้นิดนึงนะครับสำหรับด้านหน้า จะไม่เหมือนด้านหลังนะครับสำหรับรุ่น Toyota Vigo ไม่รู้รถรุ่นอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ช่องด้านในมันจะไม่ได้เป็น อ่าเฉพาะตรงนี้ไม่ได้ ไม่ได้โล่งๆแล้วก็สวมขึ้นง่ายๆนะครับ มันจะมีอ่า เหล็กอะไรไม่รู้ครับ ผมก็ไม่รู้หรอก มันจะมี เหล็กอีกชั้นหนึ่งบังอยู่ตรงนี้นิดนึง เราก็ต้อง ค่อยๆ ใช้ไฟนะครับ ส่องใช้แฟลชโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ส่องเข้าไปแล้วก็ค่อยๆเอียงก่อนนะครับ เอียงก่อนแล้วก็ค่อย นะครับ ตอนนี้ได้ละ นะ มันจะ ถ้ามันแน่นนิดนึงเราก็ ค่อยๆบิด บิดอย่างนี้ช่วยไม่ได้ก็ ใช้นิ้วครับ แหย่เข้าไปดัน ดันลวดตัวนี้นะครับ ช่วย ขยับขยับหน่อย ก็ดันขึ้นมาได้นะครับ บางทีถ้ารูเราไม่ค่อยตรงเราก็จะ อ่า หรือว่าเจาะรูน็อต อ่า มันขนาดฟิตเกินไปก็จะขึ้นยากนิดนึงครับ แต่ก็พอได้ครับ ไม่ต้องยกแม็กไลเนอร์ออกนะ อันนี้ก็สวมแหวน แล้วก็ตัวเมียขันแน่นครับ